พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับมัสยอดและรายการองค์ความรักนักบุญหลุยส์ครับ และสำหรับแขกรับเชิญในช่วงสนทนาในวันนี้นะครับ เธอผู้นี้เป็นนักล่าฝันจากรายการ True Academy Fantasia ครับ มัสยอเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักเธอเป็นอย่างดี ที่สำคัญวันนี้ข้อคิดดีๆจากเธอคนนี้นะครับ รวมถึงแนวการดำเนินชีวิต ข้อคิดคุณธรรมโยงกับนักหลุยส์มารีกิยองเดอมองฟอร์ดนั้นจะเป็นอะไรนะครับ ทุกท่านติดตามในช่วงสนทนาของเราได้เลยครับ ขอต้อนรับคุณพัดชา เอนกอายุวัฒน์หรือคุณพัดชา เอฟ ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ก่อนอื่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีต้องขอบพระคุณคุณพัดชาอย่างสูงที่ให้เกียรติเราในวันนี้ครับ
โอ้ยินดีเลยค่ะ
ก็สำหรับในข้อคำถามแรกนะคะ ก็อยากจะถามคุณพัดชาว่าเอ่อในช่วงชีวิตในวัยเด็กอะค่ะคุณพัชเอ่อคุณพัดชามีช่วงชีวิตในวัยเด็กที่เป็นแบบไหนคะ
ค่ะ เป็นเด็กโรงเรียนหญิงล้วน
อืม
<laughs> อย่างแรกบอกอ่ะแบบตามสไตล์แบบว่าเกิดมาแล้วก็มีโลกใบเล็กๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรียนอนุบาล จนถึงมัธยมปลายก็เรียนโรงเรียนเดียวเลยอยู่ราชินีค่ะ
อื ม
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็
Okay.
รู้สึกว่าชีวิต happy ดี แต่ว่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยู่ในบรรยากาศที่ เหมือนน้องๆสมัยเนี้ยเนาะอันเนี้ยแบบพูด
ค่ะ
อืม
พูดกันจริงๆเลยว่ามาพอมาถึงที่นี่แล้วทึ่งพอรู้สึกแบบเฮ้ยเจ๋งอิจฉา <laughs> เจ๋งมากค่ะอย่างแบบมีกิจกรรมเอยอะไรเอยแบบเยอะมากๆเลยแล้วแบบ
ค่ะ
facility พร้อมมากแต่ว่าของพัดอย่างเงี้ยในสมัยนั้นน่ะเรายังสนใจเรื่องวิชาการเยอะ
ค่ะ
เรายังรู้สึกว่าเอ้ยนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าโตขึ้นแล้วอยากเป็นอะไร
ครับ
อะไรแบบนี้ค่ะอืมก็จะตั้งใจเรียนซะมากกว่า
คุณพัดยังชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆด้วย
ใช่
มันเริ่มมาจากอะไรฮะตรงจุดเนี้ย
เอ่อมันเริ่มมาจากธรรมชาติเลยค่ะก็มีจะมีหลายคนเดาว่าพัดเนี่ยจะต้องเป็นอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กแน่เลยเนาะ
ครับ อืมอืม
คุณพ่อเองก็เป็นนักดนตรีด้วยเป็น
ค่ะ
มือเบสอะค่ะ
ครับผม
แต่ผมปรากฏว่าไม่ใช่
อืม
เพราะว่าอย่างที่เล่าตอนแรกค่ะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นักร้องนักแสดงหรืออาชีพที่อยู่ในวงการบันเทิงมันเป็นไปได้ง่ายอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สมัยก่อนมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตอุ้ยตายละ
อืม
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
จริงๆเนาะสมัยก่อนเราแบบเราก็เรา
ไม่เป็นไร ใช่ครับ
เครือข่ายอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนี้
ใช่ เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเปิดทีวีเปิดวิทยุอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะเรารู้สึกว่ามันมันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ยกมือตอบคุณครูว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นนักร้องค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติมาตลอดที่บ้านก็จะฟังเพลงหลากหลายเพราะว่าเมื่อก่อนจะอยู่บ้านใหญ่ค่ะมีคุณน้ามีพี่มีพี่ลูกน้องลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ฟังตั้งแต่เพลงยุคหกสิบเพลงสากลมาจนถึงแบบร่วมสมัยอะไรมาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อืม แล้ว อ่า คุณพัดชาคิดว่าการที่เราซึมซับชอบฟังเพลง
ค่ะ
มันช่วยเติมเต็มสุนทรีย์บางอย่างในชีวิตบ้างไหม เช่น ทำให้เป็นคนอารมณ์ดีขึ้น อารมณ์เย็นขึ้น หรือมองโลกในแง่ positive thinking มากขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะ อารมณ์ดีไหมไม่รู้เนาะเป็นดีว่า
<laughs>
แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะว่า ถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันให้ได้สองด้านนะคะ
อืม
ด้านแรกก่อนเนื่องจากว่าเป็นคนชอบเรียนเลข พอเป็นคนชอบเรียนเลขแล้วเนี่ยก็พอโตขึ้นแล้วได้มาเรียนพัดเริ่มพัดเริ่มเรียนดนตรีจริงๆจังๆตอนม หก
ค่ะ
อืม
ที่ดุริยางคศิลป์ค่ะ
ครับ
อืม
Pre-College
ค่ะ
แล้วก็ต่อที่คณะดุริยางคศิลป์มหิดลเลยค่ะ
อือฮึ
พัดเพิ่งได้มาเรียนทฤษฎีเนี่ยตอนโตแล้วแต่ว่า เราเราเลยมารู้ที่หลังว่าทฤษฎีดนตรีเหมือนบวกเลขเลย
อืม
อืม
ไม่
ค่ะ
ไม่ได้มีหลักที่ต่างกันมากแค่มาแบบจัดระบบใหืม่เท่านั้นเอง
อ ม
ครับ
ก็แบบอ๋ออันนี้มันเข้ากันได้เนาะแล้วมันก็แบบทำให้เราแบบเข้าใจโครงสร้างของดนตรีโน่นนี่นั่นก็เหมือนแบบมันมันจะฝึกสมองในฝั่งคำนวณของเราต่อต่อ
ค่ะ
ครับ
เนื่องไป
อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เราทำให้เราเติบโตขึ้นคือฝั่ง อี คิว
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าดนตรีมันไม่ได้มีแต่ทำนองอย่างเดียวค่ะ
ครับ
มันมีเนื้อร้องมันมีเรื่องราวอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
พอรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นตัวที่ ให้ประสบการณ์เราแล้วก็สะท้อนประสบการณ์เราไปในทางเดียวกันมันมันทำให้เราบริหารอารมณ์ของตัวเองเนาะ ก็คือได้ประสบการณ์หรือว่าดนตรีบางทีเป็นเพื่อนเรา
ค่ะ
พัดรู้สึกว่ามันมันได้ทั้งสองสองข้างเลยค่ะ
อืม
คุณพัดชาก็ได้มีผลงานถูกไหมคะอ่าออกสู่หน้าหน้าจอทีวีนะคะก็จะมีผลงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อดนตรีนักร้องเป็นหลักไหมคะทางด้านละครถูกไหมคะแล้วก็เป็นนักเขียนด้วยนู่นนี่นั่นต่างๆคิดว่าในส่วนด้านการทำงานต่างๆแบบนี้ค่ะมีส่วนไหนที่ยากหรือเป็นอุปสรรคในด้านของการทำงานของเราไหมคะ
ค่ะ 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 ใช่ ละครทีวียากที่สุด เพราะเป็นคนสับสนในเรื่อง <laughs> ในเรื่องไทม์ไลน์มากๆเพราะว่าละครทีวีอะค่ะความลับข้างหลังมันคือสมมุติว่าเราไป
ค่ะ
location หนึ่งสมมุติว่าเป็น ชายทะเลจังหวัดตราด
ครับ
มาไม่ได้บ่อยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าพระเอกนางเอกเนี่ยจะต้องมาเจอกันที่ทะเลเนี่ยตอนหนึ่งตอนสี่ตอนแปดตอนสิบ
อ
อืม
ื
เราก็จะเป็นเป็นคนที่ตอนหนึ่งตอนแปดตอนสี่ตอนสิบตอนอย่าง
ม
อ๋อ
เงี้ยเราก็สลับ
ในแต่ละซีนมันก็จะ
อืม
ใช่ค่ะ
ต้องมาปรับ
งงไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพัชจะเป็นคนแบบต้อง
อืม
<laughs> ต้องตั้งสตินานเลยรู้สึกว่ามันยากที่สุดมันต้องเร็ว
ค่ะ
มันต้องทำความเข้าใจแล้วเราสามารถจะต้องลำดับได้โกรธกันดีกันแล้วไม่ให้มันขาดตอนนะคะ
ครับ อืม
ถ้าถ้าตัวนักแสดงเข้าใจสิ่งนี้ได้ดีรับผิดชอบตัวเองได้ดีมันก็จะแบบทำให้ผลงานมันมีคุณภาพใช่ไหมคะ
เมื่อเวลาคุณพัดชาทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องมีอุปสรรคแน่ๆครับไม่มากก็น้อย
ค่ะ ค่ะ
เราตั้งรับกับมันยังไง เรามีวิธีแก้ปัญหากับสิ่งเหล่านั้นยังไงบ้าง เผื่อคำถามนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมและน้องๆที่ดูอยู่
สิ่งที่ยากสำคัญคือการการออกไปเจออะไรที่มันอยู่นอก comfort zone ของเรา
อืม
นอกพื้นที่ที่เราคุ้นเคยแต่ว่าเราต้องคอยบอกตัวเองตลอดว่าถ้าอุตส่าห์มีโอกาสได้ไปเจอกับเรื่องใหม่ๆ
ค่ะ
ครับ
ได้ไปเจอกับเหตุการณ์ใหม่ๆหรือแม้แต่หน้าที่การงานใหม่ๆเนี่ยให้เราลองก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้จำไว้เสมอว่าการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่แปลว่าคุณยังไม่มีอะไรจะเสียนะ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
เราเริ่มใหม่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นมันน่าจะทำให้เราทำอะไรได้แบบเต็มที่แล้วก็สะดวกตัวไม่ต้องไม่ต้องแบบยั้งไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละมันต้องมันจะต้องแบบได้เรียนรู้ไปแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเราจะก้าวขาไหนออกจากบ้านก่อนเลย
ค่ะ
ครับ
ก็กระโดด
อืม
ก็จะสุด
แต่ขอให้เกิดการเคลื่อนไหวเกิดการเคลื่อนที่
ถูกต้องค่ะ
อืม
คุณพัดชาเนี่ยก็ได้มีกิจกรรมนะคะร่วมในการทำจิตอาสา
ค่ะ
นะคะในสังคมด้วยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการมีความเมตตานะคะซึ่งก็อยากจะทราบว่าคุณพัดชามีแนวคิดนะคะอย่างไรบ้างในสังคมยุคปัจจุบันสำหรับความเมตตาว่ายังมีความจำเป็นอยู่หรือไม่อย่างไร
อืม
อืม
คะ
ความเมตตาจำเป็นแน่นอน
อืม ครับ
เพราะว่าพัดรู้สึกว่าเราไม่สามารถทำความรู้จักกับคนทุกคนได้ง่ายๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ
พัดว่าอย่างนี้นะแล้วพัดรู้สึกว่าการมีความเมตตามันจะทำให้เราบอกตัวเองว่าใจเย็นๆเราควรให้พื้นที่ให้เวลาให้โอกาส
อืม ครับ
ค่ะ
กับเขาในการทำความรู้จักคนใหม่ๆแล้วทุกวันนี้ไปไหนก็มีแต่คนแล้วแต่ละคนก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ตามยุคตามสมัยตามวัยของของทางน้องๆแล้วก็ของเราด้วยที่เราแบบพยายามที่จะโตไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
พัดรู้สึกว่าความเมตตาเป็นเป็นอาวุธที่ดีนะในการ
อืม
ค่ะ
ที่จะพบเจอคนใหม่ๆหรือว่าเข้าใจเรื่องใหม่ๆแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าต้องเข้าใจจริงๆเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็จะมีเหมือนกันพัดรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันจะทำให้บอกบอกตัวเราได้
อืม
ว่าเราอย่าเพิ่งจัดคนเร็วนะ
อืมค่ะ
อืม
เราเราน่าจะเผื่อใจและเว้นพื้นที่ให้กันและกัน
สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะนะ
ค่ะ
ถ้าหากน้องๆชมคุณพัดชาอยู่ในวันนี้นะครับ คุณพัดชาอยากจะมีข้อแนะนำอะไรบ้างที่เผื่อน้องๆเห็นคุณพัดชายังรู้จักเป็นไอดอลอยากจะเก่งแบบนี้ มีความสามารถแบบนี้
ค่ะ
น้องๆต้องมีการวางแผนหรือเตรียมตัวยังไงบ้าง
อือหือจริงๆแล้วน้องน้องน้องเนี่ยเกิดในยุคที่ มีโอกาสและมีอะไรที่ รอที่จะให้อยู่เยอะอะบางทีอาจจะต้องกลับด้านกันมากกว่าเพราะรู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ เรา information overload ได้ง่ายมากเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าสมัยเนี้ยน้องๆอาจจะต้องแบบมีจุดที่กลับมา พักบ้างค่ะ เพราะว่าเราเราเข้าใจพลังงานวัยรุ่นนะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะจะลุยกับอะไรสักอย่างก็ ขอให้น้องๆมีมีแรงมากพอที่จะโฟกัสมันนานๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายจริงๆครับ วันนี้คุณพัดชาอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมหรือน้องๆไหมครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ฝากอะไรดีล่ะ
ฝากผลงานหรือฝากอะไรก็ได้ครับเชิญครับ
<laughs> อ๋อฝากผลงานก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ อะไรครับ
เอ่อก็ตอนนี้มีจัดรายการค่ะ เป็นดีเจอยู่ที่ Good Time Radio นะคะ แปดสิบแปดจุดห้า
ครับ
หรือว่าถ้าอยากจะฟังได้แบบทั่วจักรวาลก็ good time radio dot f m นะคะ
โอเคครับ
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ออกแล้วกับ Music
อืม
ค่ะ
Cream ก็
ครับ
อืม
เอ่อเป็นเพลงเป็นเพลงที่พูดถึงตัวตัวพัดมาก ปกติจะเป็นคนร้องเพลงเศร้าอกหักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
ครับ
มีแฟนแล้ว ไม่เกี่ยว
<laughs>
<laughs> ค่ะ ก็คือ
มัสยอดก็เห็นอีกแง่มุมหนึ่งนะครับของคุณพัดชานะครับที่นอกเหนือจากเราเห็นในบทบาทต่างๆทางวงการบันเทิงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้เห็นอีกแนวความคิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ข้อคิดดีๆในชีวิตนะครับ อย่างคุณพัดชาบอกว่าตัวตนของคุณพัดชาเองเนี่ยก็เป็นคนชิลๆแต่ในความชิลนั้นไม่ได้ชิลเฉยๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะมีเป้าหมายแฝงอยู่ด้วยถ้า
ใช
ค่ะ
สังเกตให้ดีๆนะครับ
่ ค่ะ
วันนี้อัสสัมชัญธนบุรีนะครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมรายการของเราและหวังว่าทุกซิงเกิลที่ออกมาก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันและ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และโอกาสต่อไปคงจะได้คุยกันอีกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ คุณพัดชา เอนกอายุวัฒน์หรือคุณพัดชานั่นเองครับ สวัสดีคร
ขอบคุณ
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อคิดดีๆจากรายการองค์ความรักและบุญหลุยที่เรามอบให้ท่านผู้ชมในวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี และวันนี้ผู้ชมทุกท่านทำความดีต่อตนเอง และคนรอบข้างแล้วหรือยังครับ และพบกันใหม่กับรายการองค์ความรักและบุญหลุยในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นของกัสเนี่ยมันจะมาจากพี่เจมส์ดีกว่าแฟนของกัสเองนะคะเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมการเล่นเกมมันถึงสนุกอะไรขนาดนั้นนะคะพูดไม่มีหางเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีความนอบน้อมอยู่ในคำพูดพวกนั้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
คนเขาก็จะเลือกฟังอะค่ะให้รู้จักหน้าที่ตัวเอง